สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มาพบพ้อกับกินไปแซ่บไปนะจ๊ะเนาะมื้อนี้บ่ได้มานั่งกินข้าวให้เบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ดีใจ อันสิมาบอกพี่บอกน้องเนาะจ๊ะเนาะว่า1 ปีที่รอคอย1 ปีที่รอคอย1 ปีเต็มจ้ะพี่น้อง เพราะว่า ช่วงที่ไอเฮ็ด YouTube มาเนาะจ้ะเนาะไอเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ช่วงเดือนนี้แหละจ้ะประมาณวันที่18เดือนนี้เนาะจ้ะพี่น้องเริ่มลงคลิปแล้วก็เริ่มเฮ็ด YouTube เป็นจริงเป็นจังก็คือเริ่มเฮ็ดวันที่10ประมาณวันที่18มิถุนายนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า1 ปีเต็มจ้ะพี่น้องต่อสู้มาลำฝ่าฟันมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ดีใจค่ะ ได้รับแล้วจ้ะเพราะว่า ทาง YouTube เพิ่นส่งไปบ้านเนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษบาดทีนี้คนอยู่บ้านก็เลยส่งมาให้เนาะจ้ะเนาะส่งมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเฮามาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องว่า เป็นอีหยังเนาะจ้ะ ดีใจหลายค่ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ได้มาแล้วจ้ะ ได้มาแล้วกับการต่อสู้และฝ่าฟันมาปีหนึ่งเต็มๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ตอนที่แบบว่า ไอสิผ่านกฎเนาะจ้ะเนาะ1,000 ชั่วโมงกับ4,000 ชั่วโมงกับ1,000 คนติดตามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไอกะต่อสู้มาส่วนสิผ่านกับประมาณ5 เดือนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้รับมาแล้วจ้ะพี่น้อง อยากมาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เฮ็ดให้กินไปแซ่บไปนี่มีมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะที่ได้รับนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเว้าติดๆขัดๆเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าดีใจพี่น้องจ้ารอคอยมาโดนค่ะรอคอยมานานมากค่ะว่าคิดว่าสิมีมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ว่าคิดว่าสิมีมื้อนี้เนาะจ้ะว่าได้รับนำเพิ่นแล้วเนาะจ้ะ นี่ค่ะสิ่งที่รอคอยมาแล้วจ้ะพี่น้องอยากมาขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณ ที่พี่ๆน้องๆซอยสนับสนุนเนาะจ้ะเนาะซอยเป็นกำลังแรงใจซอยมากดติดตามแล้วก็ซอยมาเบิ่งคลิปให้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าดีใจหลายค่ะ ขอบคุณ FC แล้วก็ขอบคุณ FC พี่ๆน้องๆทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ที่เฮ็ดได้มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ก้าวผ่านมาอีกละก้าวหนึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะสู้ต่อไปจ้ะ สู้ต่อไปถามว่า ช่วงที่เฮ็ดมารู้สึกท้อบ่ท้อจ้ะพี่น้อง มี ความรู้สึกท้อบ้างเหนื่อยบ้างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ก็อดทนเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พี่ๆน้องๆที่เพิ่นเพิ่งเริ่มเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ สู้แล้วก็อดทนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าทำไปค่ะทำไปเรื่อยๆทำไปให้ทำให้มีความสุขเนาะค่ะเนาะคำนี้ได้มาจากเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่คอยให้กำลังใจเวลาเฮาท้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเวลาท้อก็ว่าเออไม่อยากทำแล้วยังสิเนาะไม่อยากทำแล้วอยากหยุดทำแล้วยังสิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนมันก็ให้กำลังใจเนาะค่ะที่ต่อสู้นำกันมาเนาะจ้ะเนาะไอ้สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็ขอขอบคุณ <coughs> บ่าวอุดรเนาะค่ะเนาะบ่าวอุดรครัวไทยใน อเมริกาเนาะจ้ะเนาะ <coughs> แล้วก็ น้องเปิ้ลค่ะน้องเปิ้ลขั้วโลกเหนือแล้วก็ พี่แอมเนาะค่ะเนาะ พี่แอม Family Love แอมเนาะจ้ะเนาะช่องเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็น้องกัญญาเนาะค่ะเนาะน้องกัญญาเนาะค่ะกัญญา Lovely Family JJK ยังนี่แหละจ้ะช่องเพิ่นเนาะจ้ะเว้าบ่ถูกเว้าผิดก็ขอโทษเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ยายล้ำเนาะค่ะเนาะยายล้ำแล้วก็ยายล้ำพาเพลินแล้วก็บ่าวโทนี่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่หนิง อุบลศิรินธรเนาะจ้ะเนาะ <coughs> เว้าเสียงสั่นพี่น้องดีใจค่ะดีใจค่ะ มาถึงมื้อนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่น้อย เอ็น อิหยังจักอย่างนี่แหละช่องเพิ่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้อยที่ฮอลแลนด์เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะที่มาซอยผลักดันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็บ่มีหยังกับคลิปนี้ก็แบบว่าอยากออกมาขอบคุณเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่องนี้ก็ ยังบ่ทันได้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะเด้อยังบ่ทันได้ประสบความสำเร็จปานใดแค่ก้าวมาผ่านมาก้าวหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะก็ยังสิต้องต่อสู้ต่อไปแล้วก็ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆน้องๆต่อไปนะจ๊ะเราพี่น้องจ๋า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนแล้วก็ คนใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กินไปแซ่บไปในเด้อจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะเนาะหวังว่าบ้านหลังน้อยๆหลังนี้จะเติบโตในวันข้างหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะสิ่งนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะอยากขอบคุณพี่ๆน้องๆก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปขอบคุณพี่ๆน้องๆจ้ะ เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ <coughs> เสียงสั่นดีใจพี่น้องดีใจดีใจ มาแล้วค่ะก้าวแรกแล้วค่ะเนาะก้าวผ่านมาอีกก้าวหนึ่งแล้วค่ะแต่ก็ต้องสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกทุกคนที่คอยผลักดันเด้อจ้ะเด้อขอบคุณบ่าวอุดรครัวไทยในอเมริกานะคะแล้วก็น้องเปิ้ล ขั้วโลกเหนือนะคะบ่าวโทนี่บุรีรัมย์พี่น้อยนะคะ พี่น้อยฮอลแลนด์เนาะค่ะเนาะแล้วก็พี่แอมน้องกัญญานะคะยายล้ำนะคะแล้วก็ขอบคุณ ทีมงานบุญผลาทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะที่คอยให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะเวลาเราขึ้นไลฟ์สดแล้วเวลาเราทำเวลาด้วยกันก็คอยเข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้าดีใจเนาะค่ะเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ กินไปแซ่บไปเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะ ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆคือเก่าแหละจ้ะก็ฝากขอบคุณ FC ที่คอยติดตามเนาะจ้ะเนาะแต่ก็อย่าลืมเด้อจ้าฝากขอบคุณแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจต่อๆไปเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ออกมาขอบคุณนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกๆคนที่เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ พี่น้องเนาะค่ะเนาะคลิปนี้บ่มีหยังหลายฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจเติมกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ดีใจหลายๆอ๋อลืมค่ะที่ขาดบ่ได้กะพี่ต้นคนกินเที่ยวเนาะค่ะที่เพิ่นคอยผลักดันแล้วก็บ่าวกระโดนเนาะค่ะเนาะบ่าวกระโดนคนบ้านนาเนาะค่ะเนาะที่คอยผลักดันที่คอยส่งเสริมและคอยให้กำลังใจตลอดว่ายังไงก็ต้องสู้ต้องสู้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะได้มาแล้วเนาะค่ะ ดีใจหลาย ดีใจแบบว่ารอคอยมานานเนาะค่ะเนาะ ได้มาแล้วจ้ะ ฝากขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ แล้วก็ขอกำลังใจต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าฝากเป็นกำลังใจกินไปแซ่บไปคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปแล้วจ้ะ ออกมาขอบคุณพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะลาไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ